นี่ คือ The Tax Man ปีศาจที่หน้าตาอาจจะดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ร่างกายสีดำทมิฬสูงโย่งเหมือนเปรตแต่ดันมีใบหน้าที่เหมือนกับอีโมจิหัวเราะหัวเราะ แบบสะใจ ในวันนี้ผมได้ทำการ add mod นี้เข้ามาในเกมของพวกเรา สิ่งที่พวกเราต้องทำในวันนี้ไม่ใช่แค่เอาชีวิตรอดจาก Taxman เท่านั้น เพราะว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันจะตามเราไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะฆ่าเราได้ เป้าหมายของพวกเราคือการสร้างเครื่องที่จะพาเราไปสู่มิติอื่นเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่รอเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตู ที่เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถรอดกลับมาได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปลุยกันนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนเลย ในตอนนี้พวกเราก็มาถึง 900,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าถึง 1 ล้าน sub เนี่ย เดี๋ยวพวกเราจะเปิดหน้า ให้น้องๆเห็นกันนะครับว่าหน้าตาของเราจริงๆ แล้วเป็นยังไงเอ้ยอยากดูหรือเปล่า ถ้าอยากดูก็รีบกด sub เลย และอย่าลืมไปอุดหนุนบล็อกแม่เหล็ก Minecraft ในร้าน Shopee ของพวกเราด้วยนะครับ ต่อง่ายต่อสนุกต่อเพลิน เวลาต่อเนี่ยฟินสุดๆ เอาล่ะจะพร้อมกันแล้วก็เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม let's go เอาล่ะ NJ ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะมาเกิดที่ป่าดงดิบนะ
ใช่แล้วล่ะดูจากสภาพแบบนี้แล้วเนี่ยดงดิบสุดๆไปเลยหวังว่าจะไม่มีผีดิบนะเนี่ย
เฮ้ยผีดิบไม่มีแต่วันนี้มี Taxman ปีศาจ Taxman นะ NJ
ไอ้ปีศาจเรียกเก็บเงิน
ถูกต้องแล้วแหละตามชื่อมันเลยเจ้าปีศาจตัวเนี้ยนะในตอนที่เราเล่นๆอยู่เนี่ยมันก็จะโผล่มาแล้วมันก็จะบอกว่าให้เราจ่ายอะไรมันสักอย่างอะ
ตกใจหมดเลยนึกว่ามาแล้วโอ้ย Enderman
โอ้โหเอ้ยตกใจ Enderman ให้ตายเถอะนั่นแหละที่ฉันจะบอกก็คือ ปีศาจตัวเนี้ยเป็นปีศาจเรียกเก็บของนั่นเองเจ้าตัวเนี้ยมันจะโผล่มาในตอนที่เราเผลอเสร็จแล้วอ่ะเราจะต้องจ่ายมันด้วยอะไรสักอย่างที่มันต้องการแล้วถ้าเกิดเราไม่มีให้มันเลยก็นะมันจะโกรธแล้วมันก็จะฆ่าเรายังไงล่ะ NJ
เอ้ ยเกินไปไหมเนี่ยอยู่ๆอยากจะฆ่าใครก็ฆ่าเลยเหรอไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
เป็นเหมือนปีศาจต้องคำสาปอะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นเอาเป็นว่าพวกเราก็แค่หาของที่มันต้องการก็แค่นั้นเองไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะมีของไว้เยอะที่สุดย่อมดีกว่า
เข้าใจแล้ว
รีบครับของเบื้องต้นเลย NJ นั่นคือสิ่งแรกที่เราควรจะทำ
เอาละโอ้ยชิกกี้โอ้ยมาตรงนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าเหมืองขนาดใหญ่เอาล่ะฉันคราฟที่ขุดก่อนก็แล้วกันแล้วฉันก็จะคราฟไม้ stick เอาไว้ด้วยขาดอะไรอีกอะดาบป้องกันตัวโอเคได้ละชิกกี้จะขอลงไปก่อนก็แล้วกันนะ
โอเค NJ ฉันก็จะไปเหมือนกัน
โอเคฉันลงค่อยๆลงเจอถ่านแล้วด้วยเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีต้นไม้มีอะไรดูท่าแล้วนะถ้าจะอยู่ที่นี่ได้นะเนี่ยชิกกี้เอาล่ะเก็บหินมาครับก่อนดีกว่าฉันว่าลืมหาอาหารลงมาทุกทีเลยอะเวลาเข้าเหมืองที่ไรอะ
นั่นสินะจิตใจเรานี่พุ่งลงเหมืองอย่างเดียวเลยอะ
ก็นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าฉันจะคราฟทอสก่อนก็แล้ว
อุ๊ย <laughs> โทษทีฉันร่วงลงมา
ตกใจหมดเลยชิกกี้
เอ็นเจมีดาบไหมในถ้ำมีซอมบี้ด้วย
มีสิ
จัดการมันเลย
อันนี้ชิกกี้ทอสไม่น่ะอย่าเข้ามานะรู้จักหรือเปล่าโอ้ยชิกกี้นายผลักเจ้าซอมบี้มาตีฉัน เอาล่ะได้ torch มาแล้วท่านี้ก็ไม่มืดอีกต่อไปเราจะตั้งหลักอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
โอเคไม่ห่างจากด้านบนมากถ้าเกิดว่าหิวมากๆแล้วก็เดี๋ยววิ่งขึ้นไปหาอะไรตี
ได้แล้วล่ะเอาล่ะต่อไปฉันก็จะ craft ที่ขุดหิน
เอาล่ะฉันคราฟดาบก่อนเลยเพื่อมีตัว
ดาบฉันก็ craft เร็ว
เชบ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 เรียบร้อย
ว้าขุดได้ไวขึ้นดีจริงๆเลยเมื่อกี้ฉันเห็นถ่านแวบๆด้วยอะต้องเก็บถ่านนะเนี่ย
นี่ไงในถ้ำมีถ่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอ็นเจ
โอเค
โอ้ยถ้ำนี้ก็ลึกพอสมควร
เฮ้ยนายจะลงไปทางนั้นเหรอเฮ้ยชิคกี้ฉันเจอเพชรหรือเปล่านะไม่ใช่นี่นา
ใช่แล้ว เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่เพชรหรอกนะน่าจะเป็นพวก copper ซะมากกว่า
อุ้ยถ่านเพียบเลยเก็บถ่านไว้ก่อนดีกว่าลงไปข้างล่างเจออะไรแปลกๆแล้วบอกฉันด้วยนะฉันจะได้ตั้งตัวทัน
โอเคโอ้ฉันลืมบอกไปเอ็นเจในวันนี้เรามีเป้าหมายด้วยนะ
เป้าหมายของเราคืออะไรอย่างนั้นเหรอ
คือการหนีเอาชีวิตรอดจาก Taxman ใช่ไหมล่ะนอกจากนั้นนะวิธีการเอาชีวิตรอดอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเราจะต้อง craft เครื่อง extraction มาด้วย
เฮ้ยแล้วมันคราฟยังไงบ้างอะชิกกี้
เครื่อง extraction นะเหมือนจะเป็นประตูวาร์ปที่จะพาเราไปอีกมิติหนึ่งอะนะ
โอ้
ซึ่งการ craft ก็เหมือนจะไม่ยากนะจะต้องใช้ cobblestone เหล็กแล้วก็ไม้แค่นั้นเองอะ
ไม่ยากจริงด้วย
แต่ว่าเหมือนจะมีหลายขั้นยิ่งเป็นถ้าเปลี่ยนจากเหล็กเป็นทองมันก็จะเป็นเลเวล2ส่วนถ้าเรามีเพชรแล้วก็จะเป็นเลเวล3ได้
อ๋อ โอ้ยมันยากสุดน่าจะเป็นเพชรมั้งเนี่ย
เอาเป็นว่าลงไปหาทรัพยากรด้านล่างกันก่อนดีกว่า
ตามนั้นเลย
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ยเจ้า Taxman เนี่ย
โอ้ยเราน่าจะหาอาหารกันมาก่อนแล้วเนี่ยชิกกี้โอ้ยฉันเจอเหล็กแล้ว
ตรงนี้ฉันก็เจอเหมือนกันเต็มเลย
ไม่เสียงเหมือนซอมบี้เลยอ่ะโอ้ยเราเจอเหล็กเพียบเลยเหรอ
เพียบเลยตรงนี้ NJ
แล้วทำไมฉันถึงไม่เห็นเลยไม่เป็นไรนะชิกกี้เดี๋ยวฉันจะตามนายไปอีกไม่นานแต่เดี๋ยวขอโซยตรงนี้ก่อนใครมาอาบน้ำแถวนี้อะฉันได้ยินเสียงเหมือนคนอาบน้ำด้วยอะ
เสียงคนอาบน้ำอะไรของเธออะ
เสียงน้ำหยดติ้ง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 ซูซาซูซาจะต้องมีคนอาบน้ำอยู่แถวนี้แน่เลย
โอ้ฉันเจอเธอแล้ว NJ
เดี๋ยวฉันแล้วอ่ะ
นี่ไงฉันมาแล้วโอ้นั่นไงมีเหล็กอยู่ข้างล่าง
อุ้ย เหล็กฉันเฮ้ยเหล็กฉัน
<laughs>
นายนี่นะโอ้นี่ไงชิกกี้มีด้วย
เยอะแยะเลยไหนบอกไม่ค่อยมีไงตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะแต่พอดีว่าฉันขุดลงมานะสิ
แล้วจะไปตรงไหนต่อเอ็นเจ
ว้ายชิกกี้ข้างหลังนาย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเอ็นเจ
อะไรอ่ะ เฮ้ยฉันไม่รู้เหมือนกันต้องตีไหมอ่ะอู้
โอ้ยโอ้ยฉันว่าตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถอยถอยเลยถอยเลย
ย ถอยดีกว่าหัวแดงระเบิดขนาดนี้
ระเบิดระเบิด มันตัวอะไรเนี่ย
ฉันไม่รู้เหมือนกันเลย
โอ้มันมีโอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายโอ้
อุ้ยเจ็บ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 ชิกกี้
my god
อุ้ ย
หมดหรือยังอะ
ฉันไม่แน่ใจมันเมื่อกี้มันมี3ตัวหรือเปล่า
เมื่อกี้มันระเบิดไปกี่ครั้ง
2 ครั้งนะหรือ 3
อูยังเหลืออีกตัวหนึ่งตรงนั้นอ๋อเข้าใจแล้วเจ้าตัวนี้มันมีระเบิด TNT ปักอยู่ที่ลูกตาของมันนะดูสิ
โอ้ยจริงด้วยแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
โอ้ยฉันว่าปล่อยมันไปดีกว่าเราไปอีกทางหนึ่งแล้วกันเอ็นเจ
โอ้ยเกือบตายเลยอ่ะ
ฉันก็เลือดหายเยอะเหมือนกันเอาเป็นว่าฉันว่าเราต้องหาอาหารแล้วแหละตอนเนี้ย
โอเคเราขึ้นไปหาอาหารก่อนไหมอ่ะ
โอเคออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าเอาแหละออกมาข้างนอกแล้วเอ็นเจมาเร็วโอ้เสียงอะไรอะ
เสียงต้นตดเองเลยชิกกี้
เอ็นเจเธอตดทำไมเนี่ย
ใช่ที่ไหนเราฉันตีอะไรก็ไม่รู้มันก็ล่วงอะชิกกี้รอฉันก่อนแต่ไม่อยากอยู่คนเดียว
ข้างนอกเหมือนตอนนี้ข้างนอกก็มืดแล้วด้วยอ่ะเอ็นเจ
โอ้ยไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
แต่เราต้องออกมาหาอาหารไม่อย่างนั้นตะก็หิวตายแน่นอนเลย
ก็นั่นน่ะสิ
เอาแหละอันนี้เป็นทางขึ้นทางลงของเราแล้วกันนะมันจะมีสัตว์ให้เราตีไว้ได้เอ็นเจ
โอ้ อาหารตาแดงไม่อันนี้อาหารตาแดงไงชิกกี้
อุ้ยโอ้โหตาแดงเชียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันแถวนี้จะไม่มีนะเมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วด้วยหรือเปล่าอ่ะโอ้ยฉันเห็นเหล็กฉันเห็นเหล็กอยู่ตรงนั้น
เอ็นเจระวัง skeleton วิ่งไล่ยิงเธออยู่
เข้าใจแล้วโอ้ย
โอ้ยฉันก็โดนเหมือนกันไปละไม่อยู่แล้วโอ้โหหิวข้าวจะตายจะตายเอ็นเจ
อุ้ยอุ้ยเฉียว ตูดไปหน่อยเดียวโอ้อันนี้ก็เป็นเหมืองเหมือนกันร่วงไปก็ตายแน่เลยสวยแล้วอ๋อ
เอ็นเจเธอโอเคหรือเปล่า
ไม่ค่อยเท่าไหร่มันเป็นเพราะว่าตอนคืนหรือเปล่าทำไมฉันหาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ
ฉันเจอพวกหมูแล้วเอ็นเจ
เอาเฮ้ยเจอหมูแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยให้ตายเหอะฉันเดินมาไกลอยู่นะเนี่ยฉันเจอแต่ถ่านเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ฉันเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาอ่ะ
งั้นรอฉันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปหาอ๋อตรงนั้นหรือเปล่า
อย่างน้อยๆก็มีหมูย่างกินแล้ววันนี้บอกเลย
ไม่ใช่นั่นถอดนี่นาโอ้ยโอ้ยหลังโอ้ยตายแน่ฉันอ๋อ
โอ้โหเอ็นเจสภาพเธอเกือบตาย
อะไร <laughs> อะไรนะรู้ได้ยังไงว่าฉันเกือบตายว่ะ
โอ้โหก็ เธอโดนธนูปักหัวขนาดนั้น <laughs> จะไม่รู้ได้ไง
เฮ้ย มันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหธนูอันเบลเลอร์เลยเอ็นเจ <laughs> คาหัวเลย
โอ้ยตายคือเกือบตายเลยฉัน
<laughs> ไม่แปลกใจ
นี่ยังมีชีวิตรอดอยู่จริงไหมเนี่ย
<laughs> เอ็นเจเอามันออกไปก่อนดีไหม <laughs> น่าสงสารเกิน
โอ้ยฉันอยากจะสะบัดออกไปเหมือนกันแต่มันไม่หลุดอ่ะ
<laughs> เอาเป็นว่าวางเตาย่างหน่อยสิ
โอเคนี่ข้างหลังนายมี skeleton ด้วยนะ
อุ้ยโอ้ยฝากดูหน่อยนะเดี๋ยวฉันเผาหมูย่างก่อน
โอเค เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อ้าวหูฝาดแล้วล่ะฉัน
โอ้โถเอ้ย
อ๋อเสียงเตาเผาตกใจหมดเลย ขอก่อนแล้วฉันจะตายแล้วอุ้ยนายได้หมูมาจากไหนเยอะแยะเชียวโอ้ยชิกกี้ฉันได้ยินเสียงคนหัวเราะ อย่างนี้อ่ะ
ฮือฮ่าฮ่าอะไรของเฮ้ยเฮ้ยเอ็นเจเอ็นเจเอ็นเจ
อะไร โอ้ยทำไงต้องทำอะไรอยากได้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรจะทำอะไรมันจะทำอะไรมันไม่เห็นจะเอาอะไรเลยเอ็นเจดูไม่รู้ตีไปก่อนเอาอะไรไหมโอ้ย
เจ้านี่มันจะเอาของไม่ใช่เหรอ โอ้ยมันขอมาแล้ว
มาอะไรอะ
เฟอร์นันด์ชิกกี้
Give me one furnace เอ็นเจเธอมีไหม
ไม่มี
มันขอเธอมันไม่ใช่ขอฉันมันขอเธอ
<laughs>
ทุบอันนั้นแหละให้มันไปก่อนเอ็นเจทุบอันนั้นให้มันไปก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อน ฉัน เอาไปก็ได้อ่ะ
โอเคเอาไปยื่นให้มันเร็วเข้าเอ็นเจ
ยืนยังไง
เร็วเร็วเร็วเอาไปถือไว้แล้วก็เอาไปยื่นให้มันเร็วโอ้มันยืนแบมือขอเธออยู่เนี่ย
เอาไป
ว้ายเก็บแล้วเอ็นเจมันนับถอยหลังแล้วเอ็นเจ
อ้าว แล้วทำยังไง
คลิกขวาที่ตัวมันคลิกขวาที่ตัวมันคลิกตรงขามันตรงขามันตรงนี้เอ็นเจหรือว่า
โอ้
โอ้โอเคโอ้โอ้
ย โอ้ยน้ำลายไหลสกสักสกสัก
โอ้โอเคเอามันชูนิ้วโป้งใส่เรา
โอ้
<laughs> อะไรของมันละเนี่ย
แล้วเฟอร์แนนซ์ของฉันนะ
เฮ้ยโอ้โห
ตัวใครมาขอฉันทำไม
โอ้ยเธอโดนก่อนเลย NJ คนแรก
โอ้ยเซ็งเลยต้องไปหาขุดเพิ่มอีกเนี่ย
ไปครับไปครับเธอมีหินไหมล่ะฉันมีหินให้
มีอยู่17 อันได้อยู่แหละ
โอเคฝากครับเพื่อนแนนด้วย
หวังว่ามันจะไม่โผล่มาเอาโต๊ะค้าฉันไปอีกนะ
โอ้ยเดี๋ยวเก็บทอชก่อนสว่างเหลือเกินเช้าแล้ว
โอเคได้มาแล้วดีนะว่าฉันได้กินข้าวไปก่อนบ้างแล้วอ่ะ
โอ้ยแล้วคนแรกที่โดนคือเธอเลยนะเกือบไปแล้วฉัน
ฉัน <laughs> ว้าย
อะไร
ชิคกี้
อะไร
ขออะไรฉันนักหนาเนี่ยให้ตายเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมาไงเนี่ย
โอ๊ก one oak log one oak log อันนี้โอ๊กไหมอ่ะ
โอ้ยวันโอ๊กล็อกโอ๊ก โอ๊กอันนั้นไม่ใช่โอ๊กไง
แล้วฉันจะไปหาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยต้นโอ๊กอยู่ไหนเนี่ยซวยแล้วเอ็น้เจ
โอ ตายแน่ฉัน
โอ้นั่นไงนั่นต้นโอ๊กเจอแล้วเจอแล้วนี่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 อันนี้ต้นโอ๊กเอ็นเจ
ไหน คุณมาแล้วชิคกี้
เอาละใช่โอ๊กไหมโอ๊กไหมโอ๊กใช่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 อันนี้มันขอใคร
มันก็ขอนายเหมือนกันเหรอ
มันขอฉันหรือขอเธอน่าจะเป็นฉันหรือเปล่ารอบนี้อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วไงแล้วฉันโยนให้มันป่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นายก็ทำเหมือนที่นายทำที่บอกฉันสิ
ตรงนี้โอเคโอ้โหน้ำตาร่วงเลย
โอ้ ย
ชูนิ้วโป้งเยี่ยม
กูดบอย
ดีนะมันยังขอของกระจอกกระจอกอยู่อะเอ็นเจ
โอ้โหย
เอาแหละรอบนี้เป็นฉันรอบหน้าเป็นเธอแน่นอน
โอ้ยชิคกี้ฉันยังไม่พร้อมฉันไม่มีทองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรีบหาอาหารก่อนเร็วเอ็นเจ
นี่ไงอาหารชิคกี้เอาไปเลย
โอ้มีเยอะเหรอ
มีอยู่2 ชิ้น
โอ้โหขอบคุณครับ
เอาล่ะต่อไปฉันว่าจะต้องไอ้เหล็กฉันหายไปไหนเหล็กยังอยู่
อ๋อใช่ต้องเผาเหล็กสินะ
ใช่แล้วเผื่อมาโผล่มาฉันขอเหล็ก
โอ้โหถ้ามางั้นงานเข้าเลย
ก็นั่นน่ะสิเอาล่ะได้มาแล้ว1 ชิ้นชีวิตฉัน safe ขึ้นเยอะแล้วเชิบ
โอ้ยดีนะว่ามัน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเอ็นเจ
ไม่รู้อ่ะ แมวเห็นปลายหางตาเป็นขาดำๆด้วย
ค่ะว้าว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 
ไหนบอกว่า
ว้าวว้าวอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ขออีกแล้ว
ขออีกแล้ว one stone slab เอ็น เจ
One stone slab
slab slab ครับยังไง stone slab
Stone slab
stone slab slab stone slab โอ้ต้องเป็นหินเรียบด้วยเอ็นเจ
หินเรียบ
หินเรียบต้องเอาหินหยาบไปเผาหยาบแล้วครับ
เอาหินหยาบ
หยาบแล้วหยาบแล้ว
เดี๋ยวเอาหินหยาบไปเผาเป็นหินเรียบเหรอหรือเอาหินเรียบไปเผาเป็นอะไร
หินหยาบไปเผาไม่ใช่อันนั้นเอ็นเจเธอหยิบหินเรียบออกไป
อันนี้หินหยาบยัง
หยาบแล้วโอเคเดี๋ยวนะแล้ว stone slab ใช้กี่อันทั้งหมด3หินเรียบเอ็นเจ
สามหินเรียบโอเค
โอ้พี่แกยืนโอ้โหเมื่อกี้มาแบบ combo
ให้เวลากันหน่อย
เฮ้ยเร็วเข้า 3อันเอ็นเจ3อันวางเรียงเป็นแนวนอน
แล้วไงต่อ สามอันวางเรียงเป็นแนวนอน
เดี๋ยวนะรอก่อนนะพี่กำลังเผาหินอยู่ครับพี่รอแป๊บนึงนะครับพี่โอ้โหพี่
โอ้ยทันไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไม่นับถอยหลัง
มองแบบกดดันด้วย
2อันแล้วใช่ไหม
สองอันเร็ว
เฮ้ยกดดันมากพี่ครับ พี่ครับรอก่อนนะ
โอเคได้แล้วสามอัน
วางเรียงเป็นแนวนอนเอ็นเจ
วางเรียงเป็นแนวนอนได้แล้ว
เอาไปโยนให้มันเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไป
อุ้ยนับถอยหลังแล้วเอ็นเจ
เดี๋ยวกดดัน
เอาไปโยนไปเอาไปเอาไปเอาไปเลย
โอ้
โอเค
ย
โอ้โห
เกือบตายแล้วไม่ฉันพูดเกิล
โอ้ยแล้วอย่างนี้แล้วไอ้ที่มันวิ่งไล่เราเมื่อกี้นี่คืออะไรอะ
อ๋ออาจจะแบบวิ่งผ่านมาเฉยๆหรือเปล่า
วิ่งผ่านอะไรของว้าย
ถ้าจะโมโหแล้วนะตรง
เฮ้ยเราโอ้โหฉันรู้สึกว่ามันเริ่มรุนแรงขึ้นแล้ว NJ
แปลกๆอะชิคกี้อานายเอาไปด้วย3 อันเผื่อโดนขออีกแล้วเนี่ย
โอเค <laughs> thank you เอาเป็นว่านะ NJ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฉันจะต้องรีบดูแล้วว่าไอ้เครื่อง extractor เนี่ยมันทำยังไง
ก็นั่นน่ะสิโอ้ย
อ๋อหินเรียบ3อันแล้วก็เหล็ก
โอ้ฉันมีนะนี่
เล็กๆด้วยอ๋อใช่ใช่ใช่2อันนั้นว่าแต่มีหินหยาบไหมอะหินหยาบเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้ว
เอาเท่าไหร่ หินหยาบนี่เหรอ
โอเคใช่แล้วเอามาเลย NJ
เอาไปเลย
เสร็จแล้วก็เอาหินหยาบมาวางอย่างนี้เอาเหล็กที่เผาแล้วด้วยได้ไหม NJ
เหล็กที่เผาแล้วเหรอเอาเท่าไหร่
เอามาสักอันหนึ่งเก็บมาวางอันนี้อันนี้เสร็จแล้วก็อะไรอีกนะเอาไม้วางไว้ตรงนี้หรือเปล่าวางหิน3อันตรงนี้วางเหล็กตรงกลางแล้วก็อะจึบอะจึบ
อันนี้ ได้ไหม
ได้แล้ว NJ ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ว้าวเจ๊กเจ๋วนะขอดูหน่อยนะตาเป็นไงยังไม่เคยเห็นเลย
โอ้โหครับง่ายกว่าที่คิดแฮะวางลงไปตรงนี้เลยกันนี
อุ้
่
ยแล้วทำไงต่อ
โอ้อันนี้เหมือนแบบว่ามันจะส่งโอ้โหข้างบนนะมัน
มันเอาตัว มันจะดูดฉันขึ้นไปไหมเนี่ย
NJ เราดูข้างนอกนี่สิข้างบนนั้นมันแบบว่าเป็นประตูดูก็มันขยับอยู่ด้วยอะประตูมิติสู่โลกอื่น
โอ้โห เฮ้ย ประตูมิติ ชิกกี้เราจะไปประตูมิติไหมอ่ะ
ไปสิ NJ แต่ว่าก่อนอื่นฉันว่าเราต้องหาครับเตียงให้ได้ก่อนเดี๋ยวหาขนแกะก่อนแล้วกัน
คาเตียงเหรอ
ใช่เอาเตียงมาวางไว้ใกล้ๆประตูวาร์ปเนี่ย
โอเค
เพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันจะโหดร้ายแค่ไหนอุ้ยหาแกะเจอหมูเฉาะเนื้อก่อนเลยตอนนี้ต้องการเนื้อเหมือนกัน
โอ้ยเอาหมูมาเยอะๆเลยชิกกี้ชิกกี้นายได้ดาบเหล็กหรือยัง
ฉันได้ดาบหินยังไม่ได้ถึงดาบเหล็กเลย
แม่ฉันคราฟดาบเหล็กให้เรา
เดี๋ยวขอฉันกำลังไล่ฆ่าแกะอยู่รอแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
แกะ
ตัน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 
แกะจ๋าพี่มาแล้วขอเนื้อและหนังและขนทุกอย่างเรียบร้อยโอเคได้ครบ3อันแล้วเอ็นเจครับเตียงได้แล้วแค่นี้
โอ้ยนายอ่ะ
ว้าวว้ายเอ็นเจ
ตกใจหมดเลยขออะไรขอใครขอฉันเหรอ
ขอเธออยู่ตรงนั้นคนเดียวเอ็นเจ one iron block สวยแล้วเอ็นเจ
Iron block ไม่นะไปหาจากไหน iron block อะ
บล็อก iron ตอนนี้เรามี iron ทั้งหมดกี่อันน่ะ
ฉันมี iron อยู่5 อัน
5อันบวกกับอันนี้อีกโอ้ครับได้เอ็นเจครับ iron block ได้
ครับยังไง
เอาไปวางให้เต็มช่อง craft เลย
เต็มเลยเหรอ
มีอยู่ในเตาเผาอีกนะถ้าเธอต้องการเนี่ย
อ๋อใช่ใช่เอา
เอาเร็วพี่เขายืนจ้องแบบจะเฮ้ยไวมาก
เฮ้ยไวมาก
เอาวางให้เต็มเลยเอ็นเจ
โอเค
ได้ไหมได้หรือยังเฮ้ย7แล้วเอ็นเจโยนไปเลยเร็วเอาไปเอาไปเอ้ยโอ้โห
ได้แล้ว โอ้ ยขอของยากๆต่อยเลยนี่โถ่เอ้ย
แล้วเดี๋ยวเหมือนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
นั่นน่ะสินะแล้วฉันนะคือคนที่แบบค้าอะไรแทบจะไม่ได้เลยขอแต่ฉันนะ
สวยแล้วเอาแหละฉันว่าเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วแหละถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะแบบว่าขอของโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไวขึ้นเรื่อยๆด้วยเมื่อกี้นี่งงเลยอยู่ดีก็นับถอยหลัง
ก็นั่นน่ะสิชิกกี้ โอ้ยดีแล้วหมดเลยเหล็กอาจจะค้าเป็นของสักหน่อย
เอาล่ะ NJ นี่คือเตียงเราต้องแบบว่ากด save ไว้โอเคไหม
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปใน อุโมงค์มิติอันเนี้ยแล้วเราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดด้วยมั้งเหมือนมันจะมีแบบว่าสัตว์ประหลาดต่างมิติอ่ะฉันไม่รู้ว่ามันโหดแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่เคลียร์มันให้มันหมดอ่ะเราก็ไม่สามารถเอาชนะแล้วผ่านไปอีกโลกหนึ่งได้
โอเคเข้าใจแล้วแต่พวกเราจะไหวแน่เลย
ต้องบอกว่าไม่แน่ใจเอาเป็นว่าย่างหมูเพิ่มไหม
โอ้ก็ดีนะแต่จะไม่อยากอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่เลยอะ
ไม่ไหวเลย NJ
เอาเลยยัดมาเลยหมู
เอาเข้าไป
มีเท่าไหร่อะชิกกี้
มีหมู3แกะ3ถ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปอาจจะไม่ อะไรอะไร
ฉันเห็นนะเมื่อกี้ถึงแม้ว่าฉันกำลังจะคาบของอยู่วิ่งมาตัวดำเลยเมื่อกี้
อะไร ไหนใครมา
มันไปแล้วชิกกี้มันวิ่งผ่านไปตรงนี้เลยอะ
มาอีกแล้วเหรอมันมาถี่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าโดนดูดขึ้นไปแล้ว
ว่าหรือว่า <laughs> ถ้ามันโดนดูดขึ้นไปเราเข้าไปเราก็ต้องไปเจอมันนะสิ
อะสวยละสิ
ไม่น่าดีเท่าไหร่นะอย่างนั้นนะ
งั้นก็ไม่ดีอะล่ะ
เอาแหละเหลือย่างแกะอีกแค่3ชิ้นแล้วก็จะพร้อมเดินทางแล้ว NJ
โอเคไม่ยากไม่ยาก
แล้วเราเหลือเหล็กกันอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่อะที่ตัวเธอ
ฉันมีเหล็กอยู่6นะชิกกี้
ครับมาเป็นชุดเสื้อผ้าใส่กันให้หมดเลยดีกว่าฉันว่า
โอเคงั้นก็ได้
โอ้โหจริงๆเราควรจะมีเหล็กเยอะกว่านี้แต่โดนเจ้า Taxman เมื่อกี้นี้
ตัวคราฟอยู่ที่นายอ่ะ
โอเคนี่แล้วจะบอกว่าจริงๆเราควรจะมีเหล็กเยอะกว่านี้แต่ว่าโดนเจ้า Taxman นั้นขโมยเหล็กไป
โถูเอ้ยไม่ต่างอะไรกับจาก Enderman เลย Enderman ยังขโมยทีละบล็อกมีเป๋าหมดตัวเลย
อันนี้เดินมาขอเลยโหโหดเกิน
ไม่ให้ก็โมโหใจเราอีกโถเอ้ย
นั่นสิย่างเสร็จหรือยังเอ็นเจ
เสร็จแล้วฉันขอเหล็กใส่ไปก่อนนะ
แล้วถ้าแบบว่าปล่อยไว้แบบนี้นั่นนะ Oh my god
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปผิดคนไปผิดคน
ขอฉันเหรอรอบนี้1 stone stair NJ
โอ้ย1 stone stair
stone stair ก็หมายความว่าเราจะต้องใช้หินเรียบเพราะฉะนั้น เผาก่อน
อีกแล้วเหรอนายมีเหรอหินเรียบนะมีหรือเปล่าจิกกี้
ไม่มีแต่ว่ากำลังเผาอยู่ NJ หินเรียบจะมีอยู่3ก้อนต้องใช้ทั้งหมด กี่ก้อนละเนี่ย1 2 3 4 5 6ก้อน
หกก้อนฉันกำลังไปขุดหินให้อยู่พอไหม
หินพอ NJ แต่ว่าต้องรอเตาเผาหินเสร็จเนี่ยแหละ
โถเอ้ย
เอาแหละขาดอีกแค่ก้อนเดียวพี่ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งกำลังเผาอยู่ครับผม
ฉันขอเก็บสะสมหินไว้ก่อนละกันเดี๋ยวโดนขออะไรเกี่ยวกับหินอีกหมดแล้วอ่ะ
เจ้าตัวนี้นี่มันเป็นหน้าตาเหมือนแบบว่าอีโมจิหัวเราะก็จริงอะแต่ว่าหน้าตามันหลอนชะมัด
หัวเราะอะไรล่ะนั่นน่ะหัวเราะแบบโรคจิตชัดๆเลยหัวเราะแบบว่า <laughs> ฉันอยากจะเชือดแก
ก็จริงเอาแหละรอแป๊บหนึ่งนะครับพี่กำลัง craft ไปเลยดีนะฉันเป็นคน craft ของเร็วอยู่อะ
โอ้ยก็นั่นน่ะสิไม่เหมือนฉันเลยอ่ะ
เอาแหละเอาไปเฮ้ยสวยแล้วเอเจ
ทำไม
มันยืนอยู่ตรงเตียงแล้วเดี๋ยวทุบเตียงออกก่อนยืนอยู่ตรงเตียงแล้วฉันโยนของให้มันไม่ได้เฮ้ยเอาไปสิครับพี่
คลิกสิชิกกี้คลิกที่ขาไปเลย
อ๋อไม่ใช่การโยนฉันจะลืมไปโอ
โอ้้ยชิกกี้นายจะทำพวกเราตาย
เกือบไปแล้ว ตกใจหมดเลยโอ้
ต่อยเลยเดี๋ยวต่อยซะเลย
โอ้โหมาเงียบๆไม่ได้อันนี้ขอใครอ่ะ
แต่ไม่รู้
ขอเธอเอ็นเจ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
copper อีกไม่ได้ขุด copper มาเลยซวยแล้ว
โอ้ย copper เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีเอ็นเจโอ้เธอมี copper นี่นะใช่ไหม
copper ฉันวันนี้ฉันขุด copper
เผาเลยเอ็นเจเร็วเข้าเร็วเข้าเผา copper
โอ้ยดีนะฉันแบบว่ารอบคอบอ่ะ
ก็อาจจะเผาแล้วก็ได้เลยหรือเปล่านี่ไงได้แล้วเอ็นเจเอาไปโยนเลยโหดีนะรอบนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่เธอแบบว่าเผาขุด
เอ้ยนายเย็น
copper มาเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้โหให้ตายเธอ
โอ้ยนึกว่าร้อยวันพันปีไม่เคยอยากจะขุดวันนี้ขุดเฉยเลย
เอาล่ะ NJ ไปกันดีกว่า
ฉันขอขุดเก็บไปก่อนแล้วกันนะชิกกี้โอเคโอ้ยชิกกี้
โอ้ยโอ้โห skeleton มาตอนเราจะไปพอดีนี่แหละนี่
โอ้ยน่าโดนยิงตูด
โอ้ยโอ้โหโดนยิงตูดจนได้เอาแหละได้เวลาที่จะลุยกันแล้ว NJ
แล้วทำไมมันปักที่หัวฉันอีกแล้วล่ะ
<laughs> โอ้ย NJ เธอโดนปักหัวอีกแล้วให้ตายเถอะ
ที่เดิมเลยอ่ะ
ที่เดิมเป๊ะๆเอาแหละไปกันลุยกันเลยดีกว่าเตรียมพร้อมนะ
โอ้ยเซ็งล่ะ
NJ ฉันไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง
โอเคฉันพร้อมเสมอไม่ต้องห่วง
จริงๆเราควรจะ craft โล่ไหม
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะ
ฉันก็ลืมไปเลยวางโต๊ะ craft หน่อย NJ เดี๋ยวฉัน craft โล่ให้
โอเค
โอเคตอนนี้ก็มีโล่ใช้กันแล้ว NJ มาเร็ว
แป๊บหนึ่งนะโอเคไปเลย
เหมือนว่าจะกดเข้าไปนี่เราต้องกดตรงกลางนะ NJ มันเขียนว่า ready ตรงนี้นี่ตรงพื้นที่เธอยืนอยู่เลยมันจะเป็นบล็อก
ตรงกลางเหรอ ที่ฉันยืนอยู่ อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหกดไปไม่มีให้สัญญาณ3
เฮ้ย เอา
2 1
ก็นายบอกว่าให้กดฉันก็กดเลย
เอาแหละเราเข้ามาแล้วเครื่องมันดูดเราเข้ามา
โอ้ ยฐานเพียบเลยแถมยังมีใยแมงมุมเยอะด้วย
มีใยแมงมุมนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคมีแบบ potato ให้เอาไว้กินด้วย
โดยจริงแจ๋วอันดับแรกเปิดมาก็ต้องหาของกินก่อน
อย่างน้อยๆก็มีของอู้มีถ่านมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โห loot ของ loot ของแล้วประเด็นคืออะไรคือเรา loot ของกันไม่ดูเลยว่ารอบๆปลอดภัยหรือเปล่า
อุ้ยของเพียบเลย
โอ้มี pickaxe เหล็กด้วยชิวๆ
อุ้ยตรงนี้ก็มีของแอบซ่อนอยู่อีกเก็บให้หมดเลยละกัน
รู้สึกว่าในเนี้ยถ้า Taxman มันจะไม่เดี๋ยว NJ เดี๋ยวก่อนถอย
อะไรเยอะ
ข้างหน้าเรา
โอ้
มัน สวยแล้วมันมีตู้ถอย
โอ้ยแล้วนั่นตัวอะไรแล้วเนี่ย
มา
จิกกี้แล้วเราจะเข้าไปทางไหนแอบในตู้ได้ไหมอ่ะ
แอบเนี่ยน่าโอ้อาจจะมีตู้ให้เราแอบเพราะแบบนี้หรือเปล่า
อ้อมไหนอะตู้
ตู้ไม่มีเราคงต้องโอเคจัดพื้นที่เอง <laughs> เอ้าเฮ้ย
เอาล่ะโชคดีนะ
<laughs> ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ NJ เธอจะต้องไปกับฉันโหเจ้าตัวพวกนั้นมันดูไม่
ไหนอะเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ยอุ้ยของเพียบเลยอุ้ยของกินของกิน
หายไปไหนอะไรของเธออยู่ข้างหน้าเธอเดินมาแล้วด้วยนะ NJ
ว้าย
มันเห็นเธอเหรอมันเห็นเธอแน่ๆเลย
เนยจะไม่รู้อ่ะ
โอ้หยุดแล้ว
อุ้ยทำไมเสียงเหมือนเครื่องยนต์เลยอ่ะจิกกี้
ฉันก็ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นเครื่องจักรอะไรหรือสักอย่างหรือเปล่าอะดูเหมือนเป็นปีศาจชัดๆเลยอะไม่น่าใช่เครื่องจักร
ก็นั่นน่ะสิ
นี่เสียงคนพูดอะไรอยู่แถวๆนี้ด้วยอะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่า
อุ้ยมีเหล็กมีของเก็บ
อุ้ยถ้าผ่านไปได้นี่เราก็จะกลับเฮ้ยจิกกี้จิกกี้มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างหน้าอะไรเลย
ไหน โอ้ยโอ้ยเอ็นเจเราว่าเราต้องไปต่อแล้วแหละมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยทำไงดี ฮะ ทันไหมอุ้ยไม่ทันแล้วจิกกี้
แต่เหมือนเจ้าตัวนี้มันจะเดินช้าไม่ช้าแล้วไม่ช้าไม่ช้าเท่าไหร่ไม่ช้าเท่าไหร่โอ้ยโอเคฉันว่าห้องพวกเนี้ยมันมีเอาไว้เพื่อแบบว่าจุกพวกมันนี่แหละ
อย่างนั้นเหรอ
ด้วยความที่มันเดินไม่เร็วมากอ่ะฉันว่าเราพอจะจุกได้อยู่
ว้าย
ว้าเอ็นเจรอจะด้วย ว้าเอ็นเจรอจะด้วย อะไรอ่ะมันมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้มันฉันเห็นกับตาเลยโผล่มาข้างหลังนายเลย
โผล่มาข้างหลังฉันเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมมันถึงโผล่มาแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหแล้วเหมือนตรงนี้จะ
โอ้ยแล้วมาคือหอบอะไรข้างหน้าก็ไม่รู้
โอ้ยโอเคค่อยยังชั่วแต่เสียงมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยเปิดปุ๊บปั๊บปั๊บเล
โอ้
ย
ยตัวอะไรล่ะเนี่ย
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
มันไม่ได้เป็นตัวที่อยู่ใน Minecraft ปกตินี่นะ
ก็นั่นน่ะสิโอ้ยกี้อ่านว่ามองแล้ว
เฮ้ยมันหันมามองแล้ว
เหมือนว่าตอนนี้มันจะยังไม่รับรู้ว่าเราอยู่ในตู้เพราะเราปิดประตูเอาไว้อ่ะ
ใช่หรือเปล่าเอ็นเจ
ไม่น่าใช่
ใกล้ชิดเกินไป
เหมือนอยากจะเอามือมาสัมผัสขอทัชหน่อย
ไม่มีทางเลือกแล้วเอ็นเจถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ไปไหนแน่นอนเราอาจจะต้องวิ่งหนีแล้วก็หาที่แอบต่อไปอ่ะ
โอ้ยข้างหน้านั่นก็มีนะชิกกี้
ฉันว่าเรามานัดทางที่เราจะวิ่งไปดีไหมอ่ะ
ตรงอย่างเดียวล่ะ
ตรงอย่างเดียวเลยเหรออ๋อโอเคถ้าเธอว่าตรงก็ตรงแล้วกันถ้างั้นเอาละ
โอเค
ถ้าฉันให้สัญญาณ3 2 1แล้วไปเลยนะโอเคไหม
เข้าใจแล้ว
3 2 ไปแล้วเอ็นเจโอ้ย
2 ว้ายโอ้ยเนี่ยบอกว่า3 2 1 ปูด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 อุ้ยมันเดินไวมากเลี้ยวซ้ายชิกกี้ไปก่อนอาจารย์
ตรงเลยเอ็นเจตรงตรงตรงปูดปูด ข้างหลัง เอาไหนบอกตรงไงโอ้โหทรยศกันนี่นะสวยแล้วฉันเจอทางตัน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 ว้า หมาก็เข้ามาสิครับก็เข้ามาก็เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามามันไม่ได้โหดเท่าไหร่เอ็นเจมันไม่ได้โหดเท่าไหร่เอ็นเจมาช่วยฉันเร็วมาช่วยฉันเร็วมาช่วยฉัน
มันไม่โหดหรอก
มันไม่โหดมันไม่โหดไม่โหด
ฉันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โอเคฉันจะวิ่งกลับไปหาเธอโอ้แต่มันวิ่งเร็วมากเลย
อยู่ชั้นล่างชิกกี้ฉันอยู่ชั้นล่าง
ว้ายโอ้โหอยู่ชั้นล่างโอเคฉันลงมาชั้นล่างแล้วเอ็นเจเธออยู่ไหน
อยู่ล่างสุดริมสุดตรงมาแล้วเจอฉันเลยฉันเจอชิกกี้เจอนายเจอแล้ว
มือมันยาวก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยถึงเราเท่าไหร่เอ็นเจเรียบร้อย
อุ้ยอ้าว
โอ้เอ็นเจ
ชิกกี้
ไอตัวนี้วิ่งเร็ว
ซอยค่อยแน่
มาทำอะไรเธอมาทำอะไรเธอ
มันจะสวบฉัน จอยมัน
ไหวไหมเนี่ยไหวอยู่ไหวอยู่
นี่จุกชิกกี้จุกไม้จุกไม้
หลบใต้บันไดฉันว่าใต้บันไดใต้บันไดรอดใต้บันไดรอดโอเคใต้บันไดรอดใช้ความตัวเล็กของเราเป็นข้อได้เปรียบ
ไงไม่หนักไม่หนัก
ข้อได้เปรียบข้อได้เปรียบ
ขี้โกงนี่นาจะจู่ก็โผล่มาอย่างนี้อ่ะโอ้ย
โอ้โหโอ้ยเอ็นเจระวังระวังโอ้โหแต่มันแข็งมากเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยแล้วมัน
โอ้ย
เหมือนมันใกล้ตายแล้วมันยิ่งเดินเร็วขึ้นหรือเปล่าโอเค
โอ้ ย
โอ้ขนาดตอนมันตายมันยังเสียงน่ากลัวเลยเอาล่ะมีของให้กินอยู่นะ
เยียบเลยล่ะชิกกี้โอ้ยแต่ว่าเราได้เหล็กเม็ดเล็กๆมาเยอะมากเลยเม็ด <laughs> เหล็กเม็ดเล็กๆโอ้เสียงอะไรอ่ะ
เหล็กเอ็น เสียงใคร ใครพูดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะเสียง
ประเด็นคือเราอยู่ในบ้านใครก่อนเอ็นเจ
ก็นั่นน่ะสิ
กูมีแอปเปิลให้กินด้วยโอเคเลย
โอ้ยของกินเพียบเลยเอาเหล็กเม็ดเล็กๆนี่ไปสามารถค้าเป็นเหล็กเม็ดใหญ่ได้ไหมอ่ะ
ได้เอ็นเจนี่เราก็มีเหล็กปลาล่ำปลาเหลือแล้วแบบนี้
โอ้ยฉันระแวงมากเลยอะชิกกี้
ฉันก็ระแวงไม่แพ้กัน
โอ้ยทำไมให้ของกินเรามาเยอะขนาดเนี้ย
เพราะว่าเราต้องวิ่งเยอะยังไงล่ะฉันว่า
ชิกกี้เอากระดูกไปทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เอาไปทำเป็นปุ๋ยอะแต่เราจะเอาปุ๋ยไปทำอะไรก็ไม่รู้
ปุ๋ยเอาไว้ฝังพวกเรานี่ไง
อ๋อโอเคเข้าใจละเอาล่ะฉันว่าเราไม่มีทางเลือกคงต้องเดินตามทางไปเรื่อยๆแหละ
โอเค
โอ้แต่ของเยอะจัดเลยอะ
อุ้ย โอ้ยชิกกี้ของเพียบเลย
เก็บมาให้หมดเลยนะเอ็นเจพวกเศษเหล็กพวกอะไรพวกเนี้ย
โอเคมีทั้งเป็นเศษแล้วก็มีทั้งเป็นแบบนี้ด้วยแฮะโอ้ตรงนี้เหมือนมันตู้เปล่าไว้แอบเลยอ่ะ
ก็บางคนเขาจะต้องมีตู้ไว้แอบบ้างแหละฉันว่า เอาแหละเดินมองซ้ายมองขวากันดีๆแล้วกันพวกเรา
เราจะค้าพวกชุดเกราะไหมอ่ะชิกกี้
ไม่ craft แล้วจังหวะนี้โอ้เดี๋ยวจริงๆ craft ไปก็ดีนี่นะ
ก็นั่นน่ะสิ
ตรงนี้เหมือนเขาวงกตเลยแฮะอุ้ยตรงนี้มี redstone คืออะไรเปิดกล่องแล้วจะมีอะไรโผล่ออกมาไหมไม่มีเอ็นเจอย่าปล่อยฉันทิ้งไว้คนเดียวสิทำอะไรของเธออยู่
อ๋อฉันกำลังเข้ามาในตู้โอ้ยชิกกี้มันวางตัว craft ไม่ได้นะ
โอ้ห้ามวางโต๊ะ craft ในนี้ด้วยตรงเนี้ยมันมี redstone torch วางอยู่ด้วยคืออะไรไม่รู้เอ็นเจ
นายเขาดูหน่อยโอ้
อุ้ยได้ยินเสียงเป็ดหรือเปล่าเอ็นเจ
ได้ยิน
ได้ยินเสียงเป็ดแควกเมื่อกี้นี้อุ้ย
อุ้ยแต่มันใช่เสียงเป็ดเหรอชิกกี้ฉันว่าเสียงมันเขาร้องแบบโอ้เฮ้อเฮ้อโอ้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คิดมากเอ็นเจเป็ดก็คือเป็ดหรือเปล่าโอ้โห
โอ้อะไรโอ้อะไรบอกฉันด้วย
มันอันนั้นฉันตาฝาดหรือมันมีอะไรม่วงๆอยู่ในตู้
เดี๋ยวขอดูด้วยสายตามันมีอะไรอยู่ในตู้ใช่แล้วล่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโอ้เดี๋ยวอ๋อเสื้อ
วู้
เกราะฟรี
หยิบยังไงอ่ะ
ของเราเต็ม โอ้มันคือเสื้ออะไรก่อนยังไม่ได้อ่านเลยเอ็นเจสีม่วงม่วง
ฉันหยิบใส่เข้าไปแล้วโดนสวบแน่ฉันบวก3เองชิกกี้
อ๋อน่าจะเป็นเสื้อทาสีม่วงปกติอะไปกันดีกว่า
ใช่แล้วแต่ฉันได้ยินเสียง อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย
ฉันก็ได้ยินเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะหูฝาดพร้อมกันจริงๆก็ได้
เนอะ
ใช่แล้วแบบว่าหูฝาดพร้อมกันทั้งคู่
มองโลกในแง่ดีสุดๆอย่างนี้ไม่รอดแน่
แต่ถ้าให้พูดตรงๆก็น่าจะเป็นเสียงของปีศาจอะฉันว่า <laughs> สัตว์ประหลาดเยอะมากเลย
จะก็ว่าอย่างนั้นเลย นี่ไงมันเห็นอันนี้อีกแล้วมี redstone อีกแล้วอ่ะ
โอ้ redstone นี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ
อันนี้ห้องมันแดงอยู่แล้วใช่ไหมอะชิกกี้
ไม่นะ NJ ฉันกด redstone แล้วมันแดงน่ะ
แปลกๆอ๋อเปิดปิดไฟแน่เลยฉันว่าแดงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยชิกกี้ <laughs> มันแค่สีเปลี่ยนแหละชิกกี้
อ๋ออาจจะเป็นเพราะเราสายตาจ้อง redstone แล้วก็เดินมาห้องนี้มันก็เลยแบบแดงอ๋อนี่ไงหายโอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่าโดนเล่นแล้ว
ใช่ โอ้ยสะดุ้งเหมือนกันนะเนี่ยแต่นายจำได้ใช่ไหมว่าเรามาจากทางไหนอ่ะ
จำได้โอ้นี่ไงมีเสื้อสีม่วงให้ฉันใส่อีกตัวหนึ่งด้วยใจดีจังเลยนะเฮ้ย
ว้า
ว้ายโอ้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 ยตกใจหมดเลย
น่ารักอ่ะ ทำไมหน้าตาเหมือนนายเลย
มันคือเป็ด
อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
เธอจะกินมันเหรอ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
มันก็น่ารักหรอกแต่มันปลอดภัยจริงๆใช่ไหมอะ
น่าจะปลอดภัยนะชิกกี้ฉันว่า
ใส่เสื้อเกราะก่อนเลยฉันเฮ้ยแต่มันน่ารำคาญมากเลยเอ็นเจฉันบอกเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โหถอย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 ทำไมเห็นแขนนั่นเหรอแขนน่ะเอ็นเจแขน
อะไร เฮ้ยทำไมเจ้าเป็ดนี่ร้องไม่แบกเลยอ่ะ
เอ็นเจเธอช่วยสนใจเจ้าแขนดำๆนั่นก่อนที่จะเจอเป็ด
ไหนไม่เห็นมีเลยดำๆ
เอ็นเจซ้ายมือเธอข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังฉัน
เธอไม่เห็น
โอ้ <laughs> โอ้เจอแล้วโหยเนียนเชียว
โอ้ยเจ้าเป็ดนี่มันต้องการอะไรเนี่ยเอา potato ไปกินไป
ไม่กินเหรอ
ไม่กิน ว้าวไม่กินว้าวเอ็นเจ อะไรเนี่ย โอ้มันฉันตีมันไม่ได้ด้วยเอ็นเจมันไล่เธอแล้วตอนนี้ <laughs> เอ็นเจ
ทำไมอ่ะก็มันอยากกินฉันจะให้มันกินแอปเปิ้ล
โอ้ยเธอไปตีมันเหรอโอ้ยตีมันไม่ได้
ไม่ได้ตีไม่ใช่
ซวยแล้วเอ็นเจล่อมันเข้าตู้เร็วจังหวะนี้ต้องทำอะไรกับมันสักอย่างแล้ว
ฉันให้มันกินแอปเปิ้ล ไปอ่ะ
มันโอ้โหฉันว่ามันไม่น่าจะชอบแอปเปิลทางนี้ไอเจตามมาตามมาตามมาทางนี้ทางนี้วิ่งตามฉันมามันหยุดแล้วยัง
ทางไหน เฮ้ย มันหยุดแล้ว
โอ้โอเค
แกไม่น่ารักอีกต่อไปแล้ว
<laughs> อะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ยอย่าไปให้มันกินอะไรโมซัวแล้วกัน
ประเด็นคือเราจะไปต่อยังไงในเมื่อทางเราโดนปิดด้วยไอ้เจ้าแขนปริศนาอันนั้น
ชิกกี้นายหายไปไหนอ่ะอย่าทิ้งฉันไปคนเดียว
ทางนี้ NJ โอ้ my god ขวามีแขนซ้ายมีเป็นตัวเลย
อุ้ยตัวอะไรแล้วนั่นน่ะ
อุ้ยแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะติดมันติดอยู่
อุ้ย
NJ
ไอตัวนี้น่าจะขอทองแน่เลยฉันมั่นใจ
อย่างนั้นเหรอ
ได้แล้วหน้าตาคุ้นๆ
แต่ว่ามันเหมือนมันจะติดเพราะฉะนั้นมันน่าจะเดินไปได้อยู่หรือเปล่า
เหรอ
เอาแหละฉันไปก่อนแล้วกันนะถ้างั้น
โอ้ยจะไปด้วย
มันติด NJ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาห้องต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นเครื่องอะไรสักอย่างเลย
โอ้ย โอ้ยจริงด้วยแฮะเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างเลย
อุ้ยโอเคโอ้ยมันไม่ติดแล้ว NJ มันไม่ติด
ว้าย
โอ้โหตามมาตามมาตามมา
ทางไหนทางไหน
วิ่งตามทางมาเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวนะสมุดฉันเจอสมุดอะไรสักอย่างเก็บได้ไหมอ่ะได้สมุดมาแล้วสมุดเปล่าแฮะโถ่ก็นึกว่าสมุดอะไรให้ตายเถอะโยนทิ้งไปก่อน
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี NJ รู้สึกว่าตรงนี้ก็ปกติไม่มีอะไรแฮะ
อย่างนั้นเหรอ
โอ้โหเธอหนีเข้าตู้ก่อนเลยแล้วเอา เจ้าเป็ดเข้าไปด้วย
ทำไมเจ้าเป็ดมาถึงตามฉันอย่างเดียวเลยอะชิกกี้
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันเอาแหละฉันว่าเราน่าจะใกล้ถึงทางออกเต็มทีแล้วหรือเปล่า
เอาเจ้าเป็ดนี้กลับไปด้วยได้ไหมอะ
เอามันไปด้วยก็ได้อย่าให้มันกัดเราแล้วกัน
ไม่แน่ใจเลย
สวยและทางตันเอ็นเจ
ทางตัน
ใช่แล้ว
แล้วเราจะหาทางออกยังไงอะ
อาจจะทางออกอาจจะอยู่อีกฝั่งนึงอะที่เจ้าตัวแขนยาวมันยืนขวางไว้เราคงต้องวิ่งสวนกลับไปไม่มีทางเลือกรีบไปกันดีกว่าเอ็นเจไปเร็ว
โอ้โหย โอเค
ว้า โอ้ my god ไม่รอดแล้วเอ็นเจแบบนี้โอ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 ้
ไม่นะจัดการเลย
โอ้ยมันจะหลุดแล้วมันจะหลุดจากใยแมงมุมถ้ามันหลุดออกจากใยแมงมุมแล้วก็เราตายแน่นอน
แล้วทำไมเจ้าเป็ดมาตีฉันด้วยล่ะเนี่ย
สวยแล้วโอ้โหแล้วเจ้านี่ตีแรงมากเอ็นเจโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันหลุดออกมาแล้ว
แล้วจะเอาชีวิตรอดยังไง ว้าตกใจโอ้ยมาเลยเซ่ฉันรอติดอยู่ตรงนี้ประมาณเฮ้ยพอยังไงเนี่ย